ขู่น้องเจ็ดขวบนะครับนะซึ่งน้องเล่าให้ฟังว่าพี่สิบห้าเนี่ยสามคนเนี่ยลุมเนี่ย ซัดน้องอะนะครับแล้วก็ขู่บอกว่าถ้าน้องเนี่ยไปบอกพ่อบอกแม่ผู้ปกครองเนี่ยกลับมาจะเอาให้หนักกว่าเดิม
เสียใจค่ะ ตั้งแต่เห็นที่แรกก็ทำงานไม่ได้เลย ใช่ มันลูกเราเลี้ยงมาไม่เคยโดน แล้วก็ต้องมาโดนอย่างนี้มันไม่สมควร
น้องเนี่ยออยู่ในโรงเรียนประจำนะครับแล้วจังหวะที่กลับมาที่บ้านเนี่ยนะครับคุณแม่เนี่ยเห็นร่องรอยนะครับตามตัวนะครับว่าเหมือนถูกทำร้ายนะครับซึ่งจากการสอบถามเนี่ยกับทางโรงเรียนนะครับก็ยังคลุมเครืออยู่ก็แค่บอกว่าเด็กเล่นกัน นะครับเด็กเล่นกันแล้วก็ บอกว่าเรื่องมันจบแล้ว ทางคุณแม่ก็บอกเฮ้ยมันจบได้ไงอ่ะทางคู่กรณีก็ยังไม่เคยมาคุยยังไม่เคยมาขอโทษแม่เลยแล้วก็มันมีการขู่น้องเจ็ดขวบนะครับนะซึ่งน้องเล่าให้ฟังว่าพี่สิบห้าเนี่ยสามคนเนี่ยลุมเนี่ย ซัดน้องอะนะครับแล้วก็ขู่บอกว่าถ้าน้องเนี่ยไปบอกพ่อบอกแม่ผู้ปกครองเนี่ยกลับมาจะเอาให้หนักกว่าเดิม นะซึ่งจากการไปสอบถามโรงเรียน โรงเรียนบอกว่าจบแล้วนะแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าไม่โอเคก็ให้น้องเนี่ยไปเรียนที่อื่นแล้วโรงเรียนให้ความช่วยเหลือเยียวยาอย่างไร นะมีการ สั่งสอนเด็กไหม นะครับซึ่งเด็กเป็นโรงเรียนประจำเนี่ยเราฝากเด็กไว้ในโรงเรียนเนี่ยเราก็เชื่อมั่นนะมั่นใจในการดูแลโรงเรียนก็เหมือน พ่อแม่ผู้ปกครองอีกคนนึงอะแต่จะบอกว่า จบแล้วเคลียร์แล้ว เคลียร์ยังไงครับกลับมามีแผลตามตัวพ่อแม่เขาก็ยังรู้สึกไม่สบายใจเลยนะครับวันนี้นะก็ เลยพามาที่สภ.นะครับมักกะสันนะก็คือให้ทางท่านผู้กำกับนะครับช่วยหาความจริงนะว่าใครเป็นคนที่กระทำน้องนะนะมีใครมีผู้ใหญ่กระทำน้องหรือไม่นะหรือว่าเป็นเด็กกระทำกันเองเด็กเจ็ดขวบต้อง drop เรียนเพราะถูกทำร้ายเฮ้ยมันใช่ที่ไหนวะมันใช่เรื่องเหรอเด็กไอคนที่ทำร้ายดิ นะผมว่าควรที่จะต้องได้รับผลของการกระทำหรือไม่ควรได้รับการว่ากล่าวตักเตือนสั่งสอนอบรมหรือไม่ไม่ใช่แบบว่าทำเขาแล้ว ไอ้นี่ต้อง drop เรียนต่อไปนี่ทำไปเนี่ย เด็กในโรงเรียนท่านจะเหลือสักกี่คนถ้ามันทำแบบนี้แล้วท่านปล่อยไปอย่างเงี้ย
จะเป็นรุ่นพี่ค่ะ ก็คือนอนในหอเดียวกัน หนึ่งห้องจะมีรุ่นพี่อยู่ทั้งหมด สาม คนค่ะ ที่เป็นดูแล แล้วก็คราวเนี้ย เอ่อ รุ่นพี่กล่าวหาว่าน้องอะเอาเงินของ ของน้อง ของรุ่นพี่ไป แต่น้องบอกว่าน้องไม่ได้เอาค่ะ แล้วเขาก็ไม่ฟังค่ะ ก็ลงมือทำร้าย รวบไม้แขวนเสื้อตีที่หลังค่ะ แล้วก็ตามร่างกายก็จะมีรอยทุบ รอยหยิกประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ใช่
ทำทั้งหมดกี่คน
สามคนค่ะ ทั้งหมดรุ่นพี่ทั้งหมดสามคนค่ะแล้วพอแจ้งกับคุณครูอย่างเงี้ยค่ะครูก็ถ้ามีรอบหน้าอีกก็ค่อยมาบอกใหม่นะ
ฮะ
ใช่ค่ะแจ้งกับครูประจำชั้นน้องบอกว่าน้องได้แจ้งกับครูประจำชั้นที่เรียนแล้วครูก็บอกกับน้องมาว่าถ้าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้อีกให้มันมาบอกใช่ค่ะแล้วหนูก็เลยว่าถ้าให้หนูให้ลูกหนูเรียนอีกแล้วลูกความปลอดภัยอยู่ที่ไหนอะค่ะก็เสียใจค่ะตั้งแต่เห็นที่แรกก็ทำงานไม่ได้เลยใช่มันลูกเราเลี้ยงมาไม่เคยโดนแล้วก็ต้องมาโดนอย่างนี้มันไม่สมควรนะ